Hello students, welcome to social class. I am Teacher Dao. Today I will teach about social subject. Topic for today: similarities and difference between Thai culture and regional culture in Southeast Asia. หรือนะคะหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะก็คือความคล้ายคลึงและความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะหรือในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำนี้นะคะ similarities and difference between Thai culture and regional culture in Southeast Asia. สังคมไทยนะคะมีชนต่างชาติวัฒนธรรมเข้ามาอยู่อาศัยร่วมบนผืนแผ่นดินแห่งนี้เป็นผลมาจากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์การอพยพโยกย้ายการย้ายถิ่นหนีภัยเกิดปัญหาที่เกิดขึ้นในถิ่นเดิมและการย้ายถิ่นเพื่อแสวงหาโอกาสในชีวิตบนผืนแผ่นดินไทยนั่นเอง Number one นะคะก็คือวัฒนธรรมด้านที่อยู่อาศัยนะคะเนื่องจากเป็นสังคมที่ตั้งอยู่ในเขตร้อนลักษณะวัฒนธรรมการก่อสร้างที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่จึงมีลักษณะคล้ายคลึงกันมีความแตกต่างของวัฒนธรรมด้านที่อยู่อาศัยจะอยู่ที่รูปแบบและสถาปัตยกรรมของแต่ละประเทศและแต่ละท้องถิ่นนะคะที่นำมาตกแต่งและชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรือนไทยเรือนพม่าหรือเรือนปัญญานั่นเอง Number two วัฒนธรรมการนับถือศาสนานะคะเช่นนะคะพระพุทธศาสนาศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์นั่นเอง Number three วัฒนธรรมด้านภาษานะคะแต่ละประเทศนะคะล้วนมีวัฒนธรรมทางด้านภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ประเทศเพื่อนบ้านที่มีภาษาพูดคล้ายกับไทยก็คือลาวนะคะมีเพียงชาติเดียวส่วนชาติอื่นๆก็ใช้ภาษาของตนนะคะไม่ว่าจะเป็นเมียนมาเวียดนามอินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์นะคะโดยใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีน จะเป็นภาษากลางที่ใช้ในการติดต่อได้ทั้งทั่วภูมิภาคนั่นเอง Number 4 วัฒนธรรมด้านประเพณีและพิธีกรรมนะคะ ประเทศที่มีลักษณะภูมิประเทศและสังคมติดต่อกับไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมา ลาว กัมพูชานะคะ จะมีประเพณีหลายอย่างนะคะ ที่คล้ายคลึงกับไทยนะคะ เช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทงนะคะ เพียงแต่รายละเอียดการจัดนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ส่วนมาเลเซียนะคะ อินโดนีเซีย บรูไน ฟิลิปปินส์นะคะ จะมีประเพณีที่คล้ายคลึงกัน จะมีประเพณีจีน แล้วก็มีวัฒนธรรมตะวันตกนะคะ เข้ามาผสมผสานนะคะ Number 5 วัฒนธรรมด้านการแต่งกายนะคะ ชุดประจำชาติของแต่ละประเทศนะคะ เด็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันนะคะทำให้เราดูแล้วสามารถรู้ได้ทันทีเลยนะคะว่าชุดแต่งกายนั้นเป็นของชนชาติใด And the last นะคะ วัฒนธรรมด้านอาหารนะคะ อาหารของประชากรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เด็กๆ ส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ข้าว พืชผัก แล้วก็เนื้อสัตว์นะคะ ที่หาได้ง่ายๆในท้องถิ่นนั่นเอง Everybody prepare for protest. Are you ready? Let's go! The first question, everybody look at your picture. Look at your picture, prepare, answer the question. หลังจากที่เด็กๆดูรูปภาพเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวตอบคำถามนะคะ ด้วยกัน 3 ข้อนะคะ ข้อ 1 นะคะ รูปภาพนะคะที่เห็นนะคะ เป็นชุดประจำชาติของประเทศใด 2 มีคุณค่าและความสำคัญอย่างไร 3 มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมกับประเทศไทยอย่างไรนะคะ เด็กๆดูรูปภาพแล้วตอบคำถาม 3 ข้อนี้เลยนะคะ Everybody please answer in your notebook.
Number two, everybody look at your picture. Look at your picture and prepare. Answer the question. 1. เมื่อเด็กๆดูรูปภาพแล้วนะคะ เตรียมตัวตอบคำถามนะคะ ข้อ1นะคะ เป็นอาหารประจำชาติของประเทศใด Two มีคุณค่าและความสำคัญอย่างไร Three มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมกับประเทศไทยอย่างไรนะคะ ให้เด็กๆนั้นตอบคำถาม 3 ข้อนี้นะคะ จากรูปภาพที่เด็กๆเห็นอยู่นะคะ Everybody please answer in your notebook. And the last, I hope you review lesson every day. Have a nice day.